คนด้วยครับจุกผมเคเอ็นวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่เล่าฟังว่าคืออะไร คือตอนผมอะเล่นอยู่แบบ คือพูดบ้านเลยวะ คือขี้ไปพูดบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งอะผมวิ่งหนีเลย คือผมมีรถนี้มานานแล้วแต่ผมเคยขับไอ้นี่ไอ้นี่มันสวยมากเลยอะ แบบผม คือผมแบบเล่นไปเรื่อยๆอะ คือผมไม่เลือกถูกว่าจะเอาล้ออะไรอะคือผม เลือกไปเรื่อยๆคิดไอเดียเอาลือเอาล้อแบบนี้ น่ะน่ะ แบบนี้เลยอะ นี่นี่เอาให้ดูว่ามันคือล้ออะไร ไอ้ล้อนี้แหละที่เราชอบใช้ นี่ไอ้นี่แหละผมชอบใช้อะ คือมันจะปีดแค่ไหนคอยดู ดู ดู เหมือนล้อคนอะไรไม่รู้อะเออ เออซื้อมาอย่างแพงนะ เนี่ย ถ้าเราจ่ายมันราคาได้แค่ เออแล้วก็เขียนอะไรต่อวะ ห้าแปดสองสาม บาท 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 แม่ แม่ ห้าพันสองห้าพันแปดร้อยยี่สิบสามแล้วบาทมีตัวอะไรมั่ง
อืม
บาท
บอใบไม้สระอาทอทหาร
บอใบไม้สระ อาทอทหาร เอ๊ะมันเป็นยังไงวะนี่ รถผมซื้อมาราคา ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสามบาท แพงมาก ดู ซื้อมาอย่างที่ ตอนนี้ผมได้ใส่ร่างไอดีผมมาแล้วครับ ร่างที่จะ เนี่ยผมจะใส่ให้ดู ร่างปกติ ก่อนอื่นผมต้องไปใส่นี่ก่อนนะที่ผมทำไว้ โอเคคือผมจะใช้รถนี้ไป โอเคบ้านนี้ที่ผมยังไม่ปล้น คือผมแบบจะเป็นคนดีนะ เราจะเป็นคนนี้ด้วยการเก็บของ ถ้าไม่ใครรู้ โอเคผมจะเตรียมอันนี้กับอันนี้โอเค โอเคมาดูกันว่าเขาจะให้ แต่ขอดูนะผมมีดอกไม้ด้วย เกมมันจะอัปเดตมันต้องมีดอกไม้ด้วย มีหรือเปล่าเออมีมี กีตาร์ จบ คือผมต้องแจกดอกไม้ ดอกไม้ เอาไปดอกไม้ <laughs> ดอกไม้เอาไป เอาไปดอกไม้ ขนาดเอาดอกไม้มันก็ยังแบน แม่ ทำไมมันชอบเอาเวลาเราเอาเอาดอกไม้มามันก็ยังแบน อืม รถหายไปแล้ววะ เฮ้ย รถ มันนี่กำลังเสร็จ เฮ้ยคนนี้คนนี้เป็นคนตัวจริงครับ ตัวจริงอันนี้ตัวปลอม ที่ผมจะแปลงร่างเลย เดี๋ยววะ หนึ่งอันหนึ่ง แปลงร่าง ปะ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ของเราหรือเปล่า ตอนนี้ผม โอเคเอาของออกแล้วก็เอามาใส่ที่บ้านเพื่อน โอเคกำลังเอาของเข้าบ้านอยู่ ทำไมมันชอบแม่เราอ่ะ เอ๊ะเรารู้แล้วไอ้แฮกเกอร์ รู้จักแล้วแฮกเกอร์ แฮกเกอร์มันชอบแฮกที่ทุกอย่างให้กลายเป็นคนดื้อ นี่ให้กลายเป็นคนดื้อ แต่สิ่งที่ผมทำ ผมได้ใส่ชุดอะ คือผมลืมไม่ได้ใส่ชุด คือแค่ผม save ไปหนึ่ง มันก็จะจบลงแล้ว คือผม save วันนี้ไปตั้งแต่ นี่ ผมกับร่างเดิม ผมใส่ร่างนี้ไปก่อน ร่างนี้ที่ผมทำคือผมจะทำเป็นร่างใส่หูฟัง แล้วก็มีผมเบนเบคอน แล้วก็กระเป๋า แล้วก็จะมีอันนี้กับอันนี้ save ไปเลย ก็เลยนะผมใช้ skin ร่างเดิมก่อน ร่างนี้เลย แล้วผมจะเอารถเลมโบนี้ออกมา ผมก็จะเพิ่มไปแค่เท่าไหร่วะสามสิบสี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมจุดวะ คือผมแบน ที่จะทำยังไงถึงต้องไม่โดนแบน วิธีแรก ถ้าเราเอารถออกเข้าไปแบบนี้เนี่ย เราก็จะเป็นวิธีที่หนึ่ง ความลับการแกล้ง ถ้าเราเนี่ยเอารถมาแล้วเอามาทำแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าเราเป็นคนที่อยู่ในบ้านอยู่ แต่ถ้าเราออกไปมันก็จะถึงให้เพื่อนเข้าบ้านเนี่ยครับ แบบ easy ขอตัวบ๊ายบายครับ